เดี๋ยวจะพลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ดูว่ายังเหลืองหรือเปล่า นี่เป็นซอสที่เราจะรับประทานคู่กันค่ะ สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับช่อง Apple Cider ค่ะ วันนี้เราจะมาทำแพนเค้กมันฝรั่งนะคะ เราจะใช้มันฝรั่งสามลูกค่ะ ปอกเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมหัวใหญ่หนึ่งลูกนะคะ แครอทสองหัวค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็มีเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ แป้งอเนกประสงค์หรือใช้แป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ ใช้ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ หรือชั่งได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะนำมันฝรั่งมาขูดค่ะ เราจะใช้ที่ขูดแบบนี้ค่ะ ขูดไปเรื่อยๆจนเสร็จทั้งหมดเลยนะคะ ปรุงรสนะคะ ใส่เกลือค่ะ เกลือใช้ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ แล้วก็ผสมให้แป้งกับผักเนี่ยเข้ากันเลยค่ะ มันจะมีน้ำอยู่นิดนึง แป้งนี้เราไม่ต้องไปผสมกับน้ำเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันออกมาจากผักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรานำไปทอดแล้วค่ะ กระทะแล้วน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เกลี่ยให้เต็มกระทะเลยนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ เดี๋ยวจะพลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ดูว่ายังเหลืองหรือเปล่า มาดูเลยค่ะ แพนเค้กมันฝรั่งของเราค่ะ เหลืองสวยกรอบน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นท่อนแบบนี้ค่ะ มีวิธีทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆเอาไปลองทำได้นะคะ สำหรับคนที่อยากจะงดเนื้อสัตว์ ก็สามารถเอาไปทำได้เลย รับประทานกับซอสหวานนะคะ จิ้มกับซอสหวานรับประทานเป็นของว่างได้เลยนะคะ